ตัวเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูเลขก่อนนะคะ มั่นใจเลขสองตัวมากนะคะ แต่ก็คนเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของ อย่าคาดหวังเนาะแต่เจ๊ก็มั่นใจค่ะแต่ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจ แต่ถามว่าคาดหวังไหมไม่คาดหวังแต่มั่นใจ แต่ไม่คาดหวังคือไม่อยากคาดหวังไงเดี๋ยวผิดหวังแต่มั่นใจค่ะ อาเจนุขอคนละหนึ่งแชร์ตอนนี้เลยค่ะกดแชร์และพิมพ์ว่าสามตัวตรงนะคะเดี๋ยวให้ capture เดี๋ยวให้ capture เดี๋ยวให้ capture นะคะเจ็ดเก้าเจ็ดแปดโคตรชอบ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะแม่แม่นะ ก็ว่าอยู่ทำไมคน add น้อยอ่ะขาดอีกหนึ่งร้อยคนค่ะ อีกหนึ่งร้อยคนกดลิงก์ด้านล่างขอแค่หนึ่งร้อยคนแล้วเดี๋ยวเจ๊ให้แคปเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนทันสายด่วนเพราะว่าไม่ชอบเวลาเห็นคอมเมนต์แบบไม่เห็นแนวทางเลยไม่เห็นไลฟ์สดเลย ไม่เห็นไลฟ์สดเลยไม่เห็นสายด่วนเลยชอบพอเวลาเลขออกเลยชอบเอามาลงเลขออกเลยชอบมาลงเอออ่ะเข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างเพราะฉะนั้นไม่พลาดแน่นอนสมมติถ้าคนไม่ทันไลฟ์สดเจ๊อย่างน้อยลิงก์ด้านล่างที่ทุกคนกด add เข้าไปมีสายด่วนแน่นอนกล้าพูด กล้าพูดว่า add ลิงก์ด้านล่างแล้วจะมีสายด่วนเจ๊แน่นอนค่ะ อ่ะอีกแค่หนึ่งร้อยคนค่ะ ชอบมากเจ็ดเก้า ลิงก์ด้านล่างตรงนี้มีแน่นอนกด add ไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะ อ่ะใครพร้อมแคปแล้วบอกว่ามาใครใครพร้อมแคปแล้วบ้าง ใคร add แล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะอั้นหมดแล้วเหรอแต่เจ๊ให้ไปหลายวันแล้วแหละเออ แต่แกไม่ได้ให้แคปให้แคปที่ลิงก์ด้านล่าง ทุกคนเจพูดชัดเจนนะว่าเลขเจมีสองใบนะคะ ถ้าใครว่าห่างเยอะไม่ต้องตามนะ เออถ้าเลขเยอะไม่ต้องตามแต่เจ๊ว่าเจ๊ให้เลขน้อยมากน้อยกว่าเดิมมากๆนะคะเมื่อก่อนเจ๊ให้สิบห้าหางนะคะ ตอนนี้เจ๊ลดเหลือหกหางเองหกหางเจ็ดหางเองค่ะ ถ้าเลขเยอะไม่ต้องตามนะคะจริงๆถ้ารู้ว่าเลขเยอะไม่ต้องตามเลขเจนุกนะ อ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ไม่เห็นลิงก์อีกแล้วเหรอ
มา
ลิงก์เป็นอะไรเนี่ย
กินป่ะ กินป่ะ กินไหม
เห็นลิงก์ไหม
กินไหม กินไหมกินไหมกินป่ะมานี่ เอ็งมาเลยเอ็งมา
พี่กัญญาณัทต้องเข้าลิงก์ทุกรอบหรอพี่กัญญาณัทฟังเจนุกนิดนึงนะที่ให้กดเข้าลิงก์เพราะว่าเผื่อพี่กัญญาณัทวันนั้นไม่ว่างมาดูไลฟ์สดเจ
มา
นะคะไม่สะดวกมาดูสายด่วนเจนะคะหรือพี่กัญญาณัทติดงาน
สองข้าง
ลิงก์ด้านล่างจะมีทุกแนวทางของเจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นฮานอยหุ้นเช้าหุ้นบ่าย
สองข้าง สองข้าง
ลาวแล้วก็รัฐบาลไทยสายด่วนนะคะมีทุกแนวทางถ้าถึงวันวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยเลขเจนุกสายด่วนนะปุ๊บลิงก์ด้านล่างคือมีทันที
ข้างนี้ ข้างนี้ กิน
เอออันนี้คืออันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้อง add ลิงก์ด้านล่าง
นั่งลงนั่ง
นะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ให้ cap เลย นี่ค่ะอ่ะหนึ่ง cap แล้วพิมพ์สาธุรวยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ดี
ห้า
ข้างนี้ ข้างนี้
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะก็อย่าลืมหกเจ็ดด้วยนะคะเจ็ดกับ
มาเร็วมา
เก้ากับหกคือมันสำคัญมากนะอย่างเช่นลาวพัฒนาเมื่อวานนะคะลาวพัฒนาเมื่อวานนะคะเจ๊ต้องพูดตรงๆนะ เออเจ๊ให้เด่นแปดเด่นเก้าเนาะถ้ากลับหัวคือได้หกกับเก้ามันคือน่ากลัวจริงๆ อีหกอีเก้าเนี่ยมันคือน่ากลัวมาก อีหกอีเก้าคือน่ากลัวมากนะคะอีหกอีเก้าเนี่ย
มาแล้วมานี่
ทันกันไหมคะทันกันเนาะ
มาตรงนี้
ทันเนาะ
นี่ มามานี่มานี่เออมานี่
หนึ่ง สอง สาม
เอามัน
สี่
เอามัน เอามันสิเอามันเอามัน
ห้าทันแหละ ทันแหละ อันนี้คือใบแรกนะต้องพูดตรงๆอันที่ต้องพูดก่อนใบแรกไม่ใช่สายด่วนนะคะ ใบแรกถ้าสมมติสายด่วนเข้าไม่ต้องมาบ่นว่าอุ๊ยก็ ให้หกเจ็ดเก้านี่ มันจะเป็นคนละเลขกันนะคะสายด่วนกับใบนี้คือคนละเลขกันนะ